โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมแล้วก็ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม tab เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างตัวละครที่มีชื่อว่า Muzan นั่นเองครับผม พูดมาแบบนี้หลายคนคงอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่พี่สร้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ Muzan น่ะก็ใช่ครับผมแต่ Muzan ที่เราจะมาสร้างในวันนี้เนี่ยคือ Muzan Final Form นั่นเองครับผมหรือว่า Muzan ร่างเอ่อสุดยอดแล้วแหละนะก็ถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกก็เดี๋ยวจะขึ้น insert ไว้ให้ดูแล้วกันนะหนึ่ง สอง สามอ่านร่างนี้เลยครับผมคือที่จะมาสร้างก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยผมเพิ่งไปเห็นมาว่าเฮ้ยไอเผ่าดาบพิฆาตอสูรของเราเนี่ยมันน่าจะสมบูรณ์ได้มากกว่านี้อีกนะครับเนี่ยคือแบบไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์น้องๆมาเนี่ยแบบบางคนก็แบบเอ้ยพี่ลองสร้าง Muzan ร่าง Final Form สิประมาณนั้นนะครับผมนะก็เลยคิดว่าเออมันคงจะถึงเวลาอันสมควรแล้วแหละนะหลังจากที่อ่าพอมันมีอัปเดตครั้งนี้เข้ามาเนี่ยมันก็มี ability ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาทำให้แบบมันน่าน่าสร้างมากขึ้นอ่ะเอาว่ากันเถอะอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงมือสร้างกันเลยดีกว่าผมนะไปไปกันเลย โอเคครับผมนะมากันในหน้านี้กันอีกแล้วครับผมนะแหมโอ้โหห่างหายกันไปนานเหลือเกินครับผมนะโคตรคิดถึงหน้านี้เลยเอาจริงปะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกกันดีกว่านั่นก็คือเสียงครับผมนะอ่าคือเสียงเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Muzan ปกติแล้วก็อ่าตอนนั้นตอนตอนนั้นมันเสียงอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ย Muzan จะต้องแบบเสียงแบบแข็งแกร่งขึ้นหน่อยไหมเพราะว่าแบบเออมันเป็น Final Form เลยไงเราอาจจะต้องใส่เป็นแบบแวมไพร์ไหม เออคือคือเมื่อกี้ไปฟังเสียงแบบเอ้ยเสียงมันใช่อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะ เนี่ยเห็นปะ คือแบบมันแบบเออมันดูมันดูกวนตีนนี่นั่นแหละจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะโอเคผมว่าอ่าแวมไพร์เนี่ยน่าจะได้นะโอเคงั้นเราไปต่อกันที่อ่าเสื้อผ้าก่อนดีกว่าผมนะเราไปกันที่ส่วนหัวก่อนเลยดีกว่าสำหรับส่วนหัวเนี่ยอ่า Muzan ร่างนี้เนี่ยเขาจะแบบผมสีขาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเออพอพูดถึงผมสีขาวอะ <laughs> ผมนึกถึงทรงไหนไม่ได้เลยได้ปะนึกได้อยู่ทรงเดียวคือทรงนี้ นี่ นี่ครับผมทรงจานแดงนั่นเองครับผมนะคือเออคืออย่าอย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะแต่ว่าเออมันก็เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะเพราะว่าผมมันมันเหมือนกันมากเลยอ่ะลองขึ้นภาพมาเทียบอยู่ ใช่ไหมเออใช่เลยครับผมนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน่าจะใช่เลยอ่ะน่าน่าจะได้แล้วนะครับแต่ว่าอ่าถ้าจะใส่เป็นแบบทรงเดียวอ่ะแบบกระไรอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวลองหาอีกสักทรงไหมเออเอาแบบให้มันเข้ากันอ่ะน่าจะเป็นทรงเอ่ออันนี้ไหม เออได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะแบบมีเหมือนกับว่ามีจอนด้านข้างขึ้นมาหน่อยไงเออทำให้แบบมันไม่ดูโล้นเหมือนนากิเมะอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเนี่ยเฟี้ยวเลยแล้วก็อ่าเดี๋ยวปรับผมนิดหน่อยอันนี้ขาวไปหน่อยนะครับอ่าปรับเป็นสีแบบ สีเทาๆหน่อยเออเป็นสีเดียวกันอย่างนี้ไง เออ นี่มาแล้วนะ ผมของ Muzan เริ่มมาแล้ว โอเคแล้วต่อมาไปกันที่เสื้อผ้ากันดีกว่า แต่ว่าไอ้ Muzan ฟอร์มนี้เนี่ยมันดันไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยสิ เออ ประเด็นคือมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าผมนะ แต่ว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนกับเออเลือดเหรอ เอออะไรสักอย่างขึ้นตามตัวใช่ไหมสีแดงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาจจะแบบต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือตามจินตนาการของผมจริงนะครับผมนะ ผมว่าเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เราควรจะวาง base เป็น skeleton suit ก่อน อ่า เป็นการแบบว่าวางโครงเนื้อก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกครั้งนี้เขาไม่ใส่เสื้อไม่ใส่กางเกงครับผมนะ บอกเลยมีแค่ไอ้สีแดงมาปิดไว้เท่านั้นแหละ ไม่งั้นก็เห็นหมดแล้วนะครับผม โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านี่เป็นสีเนื้อมาก่อนเลย เปิดสีเนื้อมาก่อนเป็นโครงนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเสื้อเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นเสื้อที่แบบว่าอยู่ด้านในเว้ย เพราะว่าอ่าคือปกติเนี่ยถ้าเราใส่เสื้อปกติมันก็จะแบบว่าเห็นไหมมันจะมีส่วนหนึ่งที่ล้ำเข้าไปในชุด skeleton ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาส่วนที่มันเกินออกมาให้มันแบบเออสวยงามอะเหมือนกับเลือดที่มันโผล่ออกมาจริงๆ ผมว่าเราน่าจะใส่เป็นนี่ไหม เออได้นะครับผม นี่เป็นแบบเออเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นเลือดออกมานิดนึงไงแหละอ่ะเดี๋ยวลองปรับเป็นสีแดงดูแบบนี้ เนี่ย ได้นะ ได้นะครับผมเนี่ยผมว่าเออแบบนี้ไงมันเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าสีเนื้อเนื้อแดงๆเอออารมณ์แบบไททันอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> อะไรก็ไม่ใช่นะครับนะเออผมว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะได้แล้วทีนี้อ่าส่วนเสื้อน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมไปกันต่อที่กางเกงเลยดีกว่าสำหรับกางเกงเนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกว่า Muzan เขาไม่ได้ใส่กางเกงใช่ไหมเพราะว่าเออมันเหมือนกับว่าจะมีอะไรขึ้นมาปิดแทนนะแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะเกมนี้มันไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใส่กางเกงอยู่ดีครับผมนะ ซึ่งกางเกงที่ผมว่าจะใส่ให้มันเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าเอ่ออันนี้ไหม เออ อันนี้ก็น่าจะได้ครับผมนะเพราะว่าเห็นไหมมันจะมีส่วนที่เป็นเนื้อเกินขึ้นมาหน่อยครับผมนะแล้วก็อ่าผมว่าถ้าใส่ชั้นเดียวเนี่ยมันไม่ work ใส่อันนี้เข้าไปด้วยครับผม นี่ เป็นไงคือเป็นแบบหลากหลายชั้นคือผมอยากจะให้มันเหมือนกับอ่าปากใช่ไหมที่มันแบบมีเขี้ยวโผล่มาจริงๆเออคือแบบใส่ใจรายละเอียดนะครับนะเห็นโอเคแล้วก็อ่าส่วนสีเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแบบอ่าแดงสดๆอย่างนี้เลยเออนี่ อย่างนี้เลยครับผมนะส่วนไอ้หนามที่โผล่ออกมาเนี่ยผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแบบมีขาวๆแบบนี้ไว้เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะได้เหมือนกับอ่าเขี้ยวไงแบบกรงเขี้ยวอะไรอย่างนี้เขี้ยวที่แบบเออพร้อมจะบดขยี้ผู้คนนะครับนะโอ้พูดซะน่ากลัวเลยนี่เป็นไงเริ่มมาแล้วโครงเริ่มมาจบไปนะครับในส่วนของกางเกงต่อมาไปที่รองเท้ากันก่อนดีกว่าสำหรับรองเท้าเนี่ยอ่าก็แน่นอนครับผมนะคือบอกแล้วไอ้เผ่าใหม่มาเนี่ยช่วยได้มากเลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่มีแบบนี้ไงเออแต่ว่าครั้งนี้มันมีแล้วครับผมนะเพราะฉะนั้นในส่วนของรองเท้าเนี่ยผมจะใส่เป็นของเจ้าตัวนี้ครับผม นี่ Fantasy Evil Shoe นั่นเองครับผมนะ อ่าคงคอนเซปต์เดิมก็คือว่ามันมีอ่ามีมีหนามออกมาใช่ไหมเนี่ยแล้วหนามมันโคตรเท่ครับผมนะดูดูดูแบบมันจิ้มออกมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับผมในส่วนของชุดแต่เราจะไปโฟกัสกันที่ส่วนของแขนกันต่อดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้แขนเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญของ Muzan ใช่ไหมคือแบบเฮ้ยไปถึง Final Form เลยนะเว้ยมันก็ต้องแบบดูแบบน่ากลัวน่าเกรงขามหน่อยใช่ไหมผมว่าผมจะแต่งให้มันเหมือนกับน้ำหนามน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่อ่าเป็นคอนเซปต์เลยก็ว่างั้นเถอะอ่าเอางี้ผมจะใส่จากอันนี้เลย นี่ปลอกแขนนะผมอ่ามันจะเป็นปลอกแขนอย่างนี้เลยครับผมนะแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยมันก็ดูไม่ออกไงว่าเป็นปลอกแขนใช่ไหมเออมันจะกลมกลืนไปกับทั้งตัวเลยนะครับผมอ่าส่วนแขนอ่ะไอ้สีแดงๆมันก็จะเยอะหน่อยถูกไหม <laughs> ทีนี้ไม่จบเพียงแค่นี้ครับผมนะอย่างที่เราบอกว่าเราคงคอนเซปต์เรื่องหนามเพราะฉะนั้นหนามมันก็ต้องมาครับผม นี่เป็นไงล่ะหนามครับผมนะอย่างที่บอกเออคือหนามมันก็คือหนามจริงครับผมนะแต่ว่าอ่าพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยไอในส่วนของต้นแขนก็อาจจะแบบโล้นไปหน่อยนะมันจะโล้นไปหน่อยนิดนึงเพราะฉะนั้นเราเลยจะใส่ในส่วนของอ่าแรปลงไปครับผม นี่เป็นไงแบบเป็นการแบบปิดต้นแขนแบบนี้ครับผมนะนี่มันก็จะแบบว่าดูแบบเออดูแบบทั้งตัวแล้วโอเคแต่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดหนามมาแล้วก็ต้องหนามให้สุดครับผมนะเพื่อเพิ่มความน่าเกรงขามอ่ะย้ำนะอันนี้คือเพื่อเพิ่มความน่าเกรงขามสุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของอ่าซามูไรวิสการ์ดไปด้วยเออแบบนี้คือใครแค่เอาจริงปะคือไม่ต้องสู้แล้วอะแค่วิ่งมาชนนี่ก็คือน่าจะตายแล้วนะอ่าเปลี่ยนคมดาบด้วยนี่โคตรเฟี้ยวโอเคนะผมว่าผมพอสลับในโหมดของอาร์มแล้วดีกว่านะครับนะคือเมื่อกี้ผมแอบไปเห็นชิ้นหนึ่งมาเว้ยซึ่งมันอ่าน่าสนใจมากเลยนะครับผมนะมันจะเป็นแบบปลอกแขนคล้ายๆแบบเอ่อนี่ผม นี่อันนี้แหละใช่เลยครับผมนะคือตั้งแต่อ่ะโคนแขนยันปลายแขนเนี่ยอันนี้เนี่ยคือใช่เลยครับผมโอเคแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนี่นี่น่ากลัวไหมล่ะเออนี่แหละนี่แหละอันนี้คือ Muzan แล้วครับผมนะอ่าโอเคเราพอละพอละกับแขนนั้นอ่าผมจะเปลี่ยนสีผิวเหมือนเดิมอ่ะเปลี่ยนสีผิวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมคือ Muzan หน้าแดงก็ไม่ใช่นะครับอันนั้นก็เวอร์ไปหน้าแดงไม่ได้แต่ตาแดงได้ผมเอออันนี้ครับผมนะแล้วก็อาเหลือที่สุดท้ายละสิบสี่ทับสิบห้าละอันสุดท้ายผมนะคิดว่าไหนๆก็ไหนๆละมันเป็น Muzan ฟอร์มปีศาจแบบนี้เนี่ย มันก็น่าจะแบบมีเขี้ยวหน่อยไหมแบบนี้ครับผม นี่ มีเขี้ยวขึ้นมาหน่อยก็นะคือเออมันอาจจะดูน่ารักหน่อยแต่ก็เออนั่นแหละครับนะโอเคครับผมนะและนี่ก็คือ Muzan Final Form ของเรานั่นครับผม อ่าก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะเห็นไหมคือผมไม่อยากให้มันมองว่าเป็นชุดอะอยากจะให้มองว่ามันเป็นแบบเนื้อเลือดเนื้อมากกว่านะครับแต่โอเคจบไปสับส่วนของชุดมากันต่อที่ส่วนของอาวุธกันเลยดีกว่าผมนะโดยในครั้งนี้เนี่ยผมว่าพอมันเป็น Final Form เนี่ยผมอยากจะให้ Muzan ของผมเป็นสายโจมตีระยะประชิดมากกว่าครับผมนะและอาวุธเนี่ยที่เหมาะสำหรับไอระยะประชิดอะคืออาจริงผมก็นั่งเลือกตั้งนานแต่ว่าผมไปสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้า Muzan เนี่ยมันมีกรงเล็บเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธชิ้นนี้นั่นเองครับผม นี่ นี่ก็คือกรงเล็บเออคือมันก็มีอยู่อย่างเดียวอะคือจะมาให้ผมใส่อ่ากรงเล็บแมวมันก็ไม่ใช่อะแน่นอนคือถ้าดูจากองค์ประกอบอย่างนี้เนี่ยมันจะแบบดูขัดขัดอะไรไปบางอย่างครับผมนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยร่างนี้เนี่ยจุดเด่นของมันคือแหลมๆที่อยู่ด้านหลังนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้น skill แรกของเราเลยจะใส่เป็นเจ้า Reaper Wing นั่นเองครับผม นี่แหละครับผมนะเห็นไหม ดูแบบดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยครับผมแต่ว่าน่าเสียดายนะแอบเสียดายนิดนึงว่ามันเปลี่ยนสีไม่ได้ทีนี้พูดถึง skill เนี่ยครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าผมจะปั้นให้มันเป็นสายระยะประชิดเพราะฉะนั้น skill ต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้ากับระยะประชิดเช่นกันครับผมนะโดยเอาเป็นว่า skill ที่สองเนี่ยผมจะใส่เป็น Giant Foot Stomp แล้วกันอ่าเป็นแบบการกระทืบไงมันก็ต้องมีกระทืบนิดนึงใช่ไหมผมก็ต้องใส่ Projectile Block ให้มันด้วยครับผมแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่านี่เห็นไหมมันมี Projectile Block ขึ้นมาอันใหม่ครับผมก็คือ Godlike หรือว่าเออของเทพเจ้านั่นแหละอสูรกับเทพเจ้าก็น่าจะใกล้เคียงกันแหละนะครับตรงตรงไหนวะไม่รู้แหละอ่ะมั่วๆไปทีนี้จะลืมว่าอาวุธของมันคือหนามใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ใส่หนามให้มันก็ไกลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะใส่เป็น Cactus Explosion เข้าไปอ่ามันก็จะแบบว่าเป็นดูแบบเป็นหนามๆขึ้นมาแบบนี้อ่ะต่อไปแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือ Giant Fear อ่าเห็นไหมตอนนี้ก็จะมีช่องใส่ skill เพิ่มขึ้นมาแล้วครับนะอย่าลืมว่าเทคนิคนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ กูรู้สึกสำคัญไงเออคือมันจะมีแค่ห้า skill มันก็ไม่ได้โอเคต่อมาอ่า Night Charge ดีกว่าเห็นไหมเพราะว่าอ่าคือมันเป็นระยะประชิดแล้วเพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่างให้มันเหมือนกับระยะประชิดแล้วนะครับโอเคมี Light Charge แล้วไม่พอมันก็ต้องมีแบบตะโกนเห็นไหม เออมันการแบบทำให้มันกระเด็นไงตะโกนได้แล้วก็ต้องโกนถูกไหมเออคือถ้าไม่โกรธก็ไม่ใช่ Muzan นะครับนะคือ Muzan นี่แบบแกฉันจะชวนแกมาเป็นอสูรทั้งหมดอะไรประมาณนี้อ่าอีกอย่างหนึ่งเอาเป็นอ่านี่ละกัน Blade Empire นะครับนะอันนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าอย่าลืมนะว่า skill นี้ Muzan เนี่ยสามารถหนามออกมาได้โอเคต่อไปไปกันต่อที่ stat เลยดีกว่าอ่าโดยสำหรับ stat เนี่ยผมจะลองเอามาจาก Muzan อันเก่าเลยแล้วกันนะอย่างเช่นอ่าเลือดเนี่ยก็ต้องสัก ห้าหมื่นเออฟังไม่ผิดหรอกครับ ห้าหมื่น เพราะว่าไอตัวที่แล้วผมก็ ห้าหมื่น ไงเออคือมันตัวเดียวกันมันก็ต้องเหมือนกันแบบว่าส่วนไซส์เนี่ยอ่าไซส์ใหญ่กว่านิดนึงแล้วกันนะมันแบบมัน อีโวอะ อีโวล่างมันก็ต้องใหญ่ใหญ่กว่านิดนึงปะอ่าส่วนน้ำหนักสามแล้วกันนะส่วน movement สิบแล้วกันเออเพราะว่ามันต้องไวไงอ่า attack speed ห้าแล้วก็ damage สิบห้านั่นเองครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับ Muzan ผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วก็สนนราคาที่ สามหมื่นสี่พัน เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าตัวที่แล้วด้วยนะเออแต่มันก็ต้องแน่นอนอ่ะมันต้องเยอะกว่าอยู่แล้วปะวะ <laughs> มันก็ธรรมดานะครับแล้วก็อ่าถ่ายรูปหน่อยชีสโอเคมาแล้วนะสุดท้ายถึงเวลาตั้งชื่อ Muzan Final โอเคนะครับนะเรามาอยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อยและนี่ก็คือโฉมหน้าของ Muzan ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามานั่นเองครับผม นี่โอ้โหโคตรเท่ครับนะถือว่าเป็นการ อีโว เลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมคือมันสมแก่การ อีโว จริงนะดีเลยครับนะ Muzan Final Form ที่ใครๆก็ต้องเกรงขามเพื่อน่ากลัวเลยแบบว่าขึ้นชื่อว่า Muzan แล้วเราลองมาดู ability ก่อนไหมเออดูซิว่าแบบ ability ของ Muzan ล่างนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนี่เลย เออผมจัดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนะนี่หลายๆคนแบบเฮ้ยพี่นี่แค่ test เหรอวะใช่ครับผมนะแค่นี้ผมว่าจิ๊บจิ๊บเป็นการแบบ test ability เล่นๆนะครับขำๆว่ากันเถอะแหมโคตรโหดร้ายเลยนะครับสังหารหมู่ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหนึ่ง versus ห้าสิบเอ็ดเนี่ย Muzan จะสามารถเอาชนะได้ไหมไปไปดูกัน โอเคนะ Muzan วิ่งมาแล้วแล้วก็โอ้โหจ้วงยับผมนะเอาวะจังหวะนี้วิ่งเข้ามาประจันหน้าแล้วก็โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเอาว่ะ โอ้โหมีได้เพื่อโอ้โหเรียบร้อยนะตายหมด จ้วงยับนี่เอือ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 เอาไม้นะเอือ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 ไหนครับผมนะ คือถ้าไม่ตายเพราะไอ้หลังหลังแหลมไอ้แหลมแหลมข้างหลัง Muzan ก็ นี่แหละนะก็คือไม้ที่มันโผล่ขึ้นมาจากด้านล่างนั่นเองสุดยอดยังไม่ถึงนาทีเลยมั้งน่ะ โคตรไวครับผมนะนี่เห็นไหมบอกแล้วสมแล้วเป็น Muzan ครับนะแค่นี้ชิวๆจิ๊บจ้อยนะครับไหนโอเคครับนะเมื่อกี้เบเบ้แล้วรอบนี้เล่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับนะก็คืออ่า Muzan ปะทะกับกองทัพปีศาจนั่นเองครับผม เออนี่แหละคือไม่รู้ว่าเรียกปีศาจได้ไหมก็นั่นแหละครับนะไอ้เลยเล่นของใหม่เลยครับผมนะปีศาจแปดตัวนะครับนะส่วนตรงกลางนี่ของแถมนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นของแถมไปนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า Muzan ยังจะสามารถชนะได้อยู่ไหมเออไปไปดูกันโอเคก็แล้วจังหวะนี้ Muzan วิ่งมาแล้วแล้วก็ยังไงครับนะโอ้โหชาร์จไปเอาแล้วว่าเอาเลยมองไม่เห็นแล้วก็นะตอนนี้โอ้โหแม่งก็ยิงน้ำแข็งกันเลยแล้วก็โดนโอ้โหโดนลุมยิงแล้วไงเอ้ยเอาว่ะเสกไม้ขึ้นมาแล้วก็ปีศาจปีศาจยังไงจังหวะนี้แปลงร่างโอ้โหเอาว่ะจังหวะนี้ผัดกันแปลงร่างนะโอเคตอนนี้ Muzan ค่อยๆเก็บทีละตัวนะแล้วก็โอ้โหอะไรบ้างไม่รู้แต่ Muzan จะสามารถเอาชนะได้ไหมตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็นะตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียวเอาไงจังหวะนี้จะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ตอนนี้ปีศาจก็เริ่มแปลงร่างใหญ่กันแล้วแล้วยังไงแต่ Muzan บอกแค่นี้ชิวๆชิวๆไหมโอ้โหตบยังอย่างจะเป็นยุงเลยทีเดียวเชียวแล้วก็แล้วก็สองตัวตัวสุดท้ายยังไงจบไหมจบไหมจบไหมยัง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 เอายังยังเอายังอีกยังอีกยังอีกยังไงจบไหมโอ้โห เรียบร้อยครับผมแม่ชอบจริงๆก็บอกนะเห็นไหมบอกแล้วตบเป็นของเล่นอะว่ากันเถอะแค่นี้ก็ชิวๆอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมากันที่หน่วยพิฆาตอสูรดีกว่าเออคือขึ้นชื่อว่า Muzan เนี่ยเอางี้ผมลองแบบเบเบก่อนแล้วกันนะสงสาร Muzan นะไม่อยากให้ดูซันโดนเยอะอันนี้เอา demonslayer มาสองฝั่งอะล้อมรอบครับผมนะแล้วก็มีแก๊งพระเอกอะมาหมดนะทันจิโร่เซนิสึอิโดสุเกะแล้วก็เนซุโกะ พอไหมไม่พออ่ะสงสารให้อีกนะครับนะโอเคเอากินยักษ์คานาโอะมาด้วยนะไอ้ที่สงสารไม่ใช่สงสาร Muzan นะสงสารทันจิโร่นี่แหละครับผมนะ น่าจะแบบโดนกระทืบแน่ๆเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าลองดูนะครับเป็นประสบการณ์เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าสามสิบเอ็ดแวตหนึ่งใครจะชนะ let's go โอเคก็จะนี้มาแล้ว Muzan วิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไงโอ้โหไผ่พลังใส่เซนอิสึไปก่อนเลยแล้วก็จังหวะนี้โดนนัวอีกแล้วนะเอาเว้ยจังหวะนี้นัวมากแล้วยังไงโอ้โหโอ้โหเอาว่ะโอ้โหตบโอ้โหโอ้โหจิ้มจิ้มไหมโอ้ยังไม่จิ้มจิ้มไม่ได้เหมือนรอบนี้อะแข็งแกร่งขึ้นมานิดหน่อยแล้วไงโอ้โหแต่ตบยับอยู่ดีโอ้โหตบเป็นยุ่มเหมือนเดิมก็นะแล้วก็โอ้โหตอนนี้หลายๆตัวพยายามจะชาร์จ Muzan แต่ก็ น่าจะไม่รอดนะแม่งทีมขนาดนี้ใครจะไปรอดวะ ตอนนี้อ่าไม่แน่ใจกันนะว่าทันจิโร่จะสามารถแบกได้หรือไม่แต่ก็ดูจากสภาพแล้วก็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 หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับผมว่า ทีมทะลุดากกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม โอเคแล้วไงจังหวะนี้ตอนนี้จบไหมจบไหมจบไหมยังไงยังไงยังยังอีกเอายังเอาสู้ปาดอัศนีโอ้โหปาดอัศนีมาว่ะปาดอัศนีใส่ได้ยังไงได้ไงแม่งไม่ดูตัวเองโอ้โหได้ไงโดนจิ้มเลยไงโดนจิ้มเลยไงแล้วก็แล้วก็แล้วก็โอ้โหโกรธแล้วเอาว่ะโกรธแล้ว เรียบร้อยครับผมคือมันไม่มีทางอ่ะคือทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีทางแต่ก็ยังจะสู้นะโอเคทีนี้เมื่อกี้ลองละว่าไอ้แก๊งพระเอกอ่ะมันไม่รอดแน่ๆเว้ยงั้นอ่าลองแบบแก๊งเสาหลักก่อนนะครับผมนะอ่าเอาพระเอกออกไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะโกงเกินอ่ะนี่เลยครับผมนะแก๊งเสาหลักอ่ะแถมคางายะให้ด้วยอ่ะอ่ะครบเลยครับนะสิบตัวจะไปดูกันดีกว่าว่า Muzan จะทำได้ไหมไปไปดูกัน โอเคเพื่อนจะนี้ Muzan มาแล้วแล้วก็โอ้โหมาครับแล้วเจนโกคุเปิดก่อนแต่ไม่โดนก็มานะเอาว่าโอ้โหแม่งกระโดดสะเทศแต่ก็ไม่โดนอยู่ดีนะแล้วยังไงตอนนี้คางายะพุ่งมาที่คางายะแต่โดนปัดออกไปครับนะแล้วก็ยังไงจังหวะนี้โอ้โหโดนทิ่มโอ้โหเสาหลักโดนทิ่ม ทิ่มไม่เกรงใจเลยนะเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับนั้นแล้วก็ยังไงตอนนี้โอ้โหไม่มาเอาคางายะอีกแล้วแค้นอะไรนักหนาฮะพี่ใจเย็นก่อนนะครับผมเอาเอาคนอื่นก่อนนะโอเคอย่างนี้คนคนอื่นก็ชุลมุนวุ่นวายกันนะตอนนี้ต่างคนก็ต่างบวกโอ้โหเรียบร้อยคายะโดนทิ่มตูไปหนึ่งทีแต่ยังไม่ตายเลยไงตอนนี้เสาหลักกำลังลุมไปที่ Muzan แต่ Muzan ยังไง Muzan เลือดโอ้โหเลือดยังไม่ถึงครึ่งก็มานะเอาไว้ยังเหลือเยอะอยู่วะไอ้พูดยังไงยังไงโอ้โหโดนทิ่มตูไปเหมือนกันยังได้อยู่ผมว่ายังพอได้อยู่แล้วก็ยังไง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 ล่ะทีนี้เอาเอาเว้ยเอาเว้ยเอาวะมิซึริมุซึริยังไงโอ้โหเฮ้ยมิซึริ มิซึริโอ้โหอาแย่แล้วเกียวเมเกียวเมบวกกับ Muzan รอดไหมจะรอดไหมโอ้โหลงไปนอนแล้วนะแล้วก็เหลือมิซึริมิซึริโอ้โหไม่รอดเหมือนกันและจนสุดท้าย <sighs> ไม่เป็นตัวดีด้วยวะ ลาก่อนนะแล้วก็สุดท้ายจบไหมจบเถอะ เออเรียบร้อยครับผม คือถ้าไอ้คางายะเป็นฝ่ายชนะนี่จะพีคมากแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมนะโอ้โหอันนั้นก็เวอร์ไปนี่ขนาดเสาหลักยังไม่ชนะหรอวะเนี่ย งั้นเอางี้ ผมขอเรียกคู่ปรับนางออกมาเลยแล้วกันงัดไม้แข็งออกมาสู้เลยครับผมนะ โยริจิ อ่าโอเคขึ้นชื่อไอ้ตัวนี้เนี่ยมันดังอยู่แล้วเรื่องปราบ Muzan นะครับนะมาเอาเป็นว่าเราดูกันว่าถ้าเกิดว่าเป็น Muzan ร่าง Final Form นะเนี่ยโยริจิยังจะสามารถจัดการ Muzan ลงได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเควันนี้จอนนี้โอ้โหยูริจิใส่ก่อนเลยเอาวะตอนนี้ยูริจิใส่ก่อนเลยนะแล้วก็ Muzan ยังไง Muzan Muzan โอ้โหทันนี้นะเอาไว้รอบนี้แหละเฮ้ยหรือว่ายูริจิสามารถโค่น Muzan ได้โอ้แต่ทรงมาดีมากนะพุ่งมาอีกโอ้โหต่างคนต่างพุ่งแต่ว่าด้วยความเร็ว <laughs> คือมันเร็วทั้งคู่ไงแล้วมันก็แบบโจมตีไม่โดนสักทีครับนะโดนต่างคนก็ต่างแลกหมัดกันเอาเว้ยเอาวะเฮ้ยมีหวังเข้ามานะรอบนี้ยูริจะสามารถโค่น Muzan ได้หรือไม่ระเบิดระเบิดหนามระเบิดหนามยูริจิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 ไปไหนพี่จะไปไหนใจเย็นก่อนนะโอเคโอ้เดี๋ยวก็โดนหนามทิ่มไปนิดนึงไม่เป็นไรโอ้โหจะได้อยู่วะเอาวะรุนแรงมากรุนแรงมากเหมือนตอนนี้ผมนะแล้วก็ยูริจิเฮ้ยปัดโอ้โห ปัดอัศนีผมนะ ตูมเต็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 มเอาวะเต็มเต็มเลยตอนนี้เลือด Muzan เฮ้ย ถึงครึ่งแล้วเหรอ โอ้โห เลือด Muzan ก็ครึ่งหนึ่งเลือดเยริจิก็ครึ่งหนึ่งโอ้โหแม่งอยู่ในโครงการคนละครึ่งกันเหรอวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าได้นะมีหวังนะแบบรอบนี้ยังไงทีนี้โอ้โหเอาวะ Muzan โกรธแล้วบอกมันนี่ก่อนมานี่มาให้ทิมตูดซะดีๆไปไหนมานี่อือหือเอาวะวันนี้รุนแรงมากนะยังไงโอ้โหปะอันนี้สักทีนี่แน่โอ้โหเต็มเต็มนะเต็มเต็มเจ็บ Muzan บอกอุ้ยเจ็บมากแกบังอาจเอาวะเดือดมากนะยังอีกยังอีกอ่ะยังอีก ยังอีกยังไม่จบอีกเฮ้ย แต่ผมว่าเจ็บมาก Muzan ยังไงโอ้โหแดงแล้วเอาหวานเลือดแดงแล้วไอ้รู้จะโอ้โหก็แดงแดงต่างคนต่างแดง โอ้โห Muzan ชนะครับผมเฮ้ยเสียดายว่ะ นิดเดียวเท่านั้นโยริจิอีกนิดเดียวเข้ามานะแต่ไม่เป็นไรถือว่าทำดีสุดละเออเออเสียดายนิดนึงก็เป็นนิดนึงนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะโอเคครับผมนะเมื่อกี้ถือว่าโยริจิทำได้ไม่เลวเลยครับผมนะแต่ว่าอ่ะผมแอบสงสัยนิดนึงนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์มนี้แล้วเนี่ย Muzan เขาจะสามารถเอาชนะลูกน้องตัวเองได้ไหมเออถ้าเกิดว่าแบบโดนตบอะแบบโดนลูกน้องตัวเองตบขึ้นมาเนี่ย Muzan ยังจะสามารถเอาชนะได้อยู่ไหมอ่าเอาอ่ะขนให้หมดเลยอ่ะอสูรค่าขึ้นให้หมดเลยอ่ะ แปดตัว ดูสิ ว่า Muzan จะสามารถเอาชนะได้ไหมไปไปดูกัน โอเคจากนี้มาแล้ว Muzan มาแล้วแล้วก็ยังไงโอ้โหโดนโจมตีแล้วนะเอาเว้ยแต่วันนี้ยัดนัวมากเลยนะแต่วันนี้ต่างคนต่างยัดแล้วยังไงยังไงเอาเราอยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่โอ้โหโดนแข็งเอาว่ะโอ้โหโดนโดนมากแข็งกันนะแล้วก็โอ้โหโดนโกคุชิโบอือเอาว่ะโกคุชิโบกับชัยกันยุโอ้โหโดนอากาศาต่อยด้วยเอาเว้ยจังหวะนี้โกรธมากแกบางอาจบางอาจแพ้เจ้านายได้ยังไงนี่นี่โดนทิ่มเลยนี่นี่โอ้โหทิ่มหมดโอเคแล้วตอนนี้โอ้โหตรงนี้โอ้โหโกรธแล้วว่ะเอาว่ะตรงนี้โกรธแล้วแล้วไงโกรธแล้วแล้วไล่ซัดทีละตัวแล้วนะโอเคโอ้โหฮันเทนกุขนาดบินอยู่ก็ไม่รอด โดนหมายได้อะ โอเคแล้วไงจังหวะนี้นัวมากจะหนักจะเต็มก็ผมบอกเลยประมาณนี้ก็ยิงใส่อย่างเดียวผมนะโอเคประมาณยิงใส่อย่างเดียวแล้วก็ยังไงยังไงเอาโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มเต็มก็ผมนะเฮ้ย เอาจริงดิ Muzan จะแพ้เหรอวะไม่หรอกผมว่าไม่ไม่ไม่น่าน่าน่าจะยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Muzan บอกแป๊บหนึ่งโดนมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเคลียร์กันนะโอเคตอนนี้ Muzan เอาหัวใจยาคิเมะอืมเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะ เฮ้ยโกคุชิโบก็ตายแล้วเหรอ โอ้โหโคตรเร็ว เอาแล้วตอนนี้ฮันเดนกุเอาฮันเดนกุแม่งซัดกับมุซันอยู่ยังไงโอ้โหเรียกไม้ขึ้นมาเนี่ยไงเป็นไงล่ะโดนจิ้มตายเลยครับผมนะโอเคตอนนี้เหลืออ่าเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะเหลือสามตัวเท่านั้นใช่ไหมเหลือสามตัวแล้วยังไงยังไงเอาวะตอนนี้เกียวทาโร่เกียวทาโร่ก่อนนะมุซันบอกใจเย็นลูกต้องเย็นคิวก่อนอะไรอย่างงี้โอเคไปคิวทาโร่ตายแล้วต่อมาเป็นคิวของเกียโกะครับนะโอเคแล้วคิโกะตายยังยังไม่ตายยังไม่ตายตายยังตายยังอ่าตายแล้วครับนะแล้วสุดท้ายคิวสุดท้ายผมนะโดมะยังไงอ่าว่ะตอนนี้เริ่มแข็งมุซันแล้วโอ้โหมุซันชาร์จเร็วมากเอาว่ะมุซันชาร์จเร็วมากโดมะยังไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ยังไงโอ้โหชาร์จแล้วถ้าประชิดแล้วประชิดยัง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 โดนแข็งอีกโอ้โหมันจะลีลาไปไหนสุดท้ายประชิดแล้วเออโอ้โหโอ้กระโจนกระโจนตบเออทิ่มไปแล้วทิ่มไม้แม่งก็แข็งอีกเอาโอ้โหเรียบร้อยครับผมเกือบแพ้แล้วผมว่าผมว่าน่าจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะโดนไปขนาดนั้นน่ะโอเคครับผมนะและศึกสุดท้ายครั้งนี้ผมจะจับเจ้ามุซัน มาปะทะกับหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม นี่เอาล่ะรอบนี้เนี่ยบอกเลยครับนะจัดเต็มครับผมนะคือมีทุกตัวยกเว้นทามโยะครับผมนะแต่คนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใส่ทามโยะมาด้วยเพราะว่าทามโยะนั่นอะทำ damage เยอะมากครับผมนะไม่ได้ทำ damage ฝ่ายตรงข้ามเยอะนะทำ damage ฝ่ายตัวเองนี่แหละครับผมนะโอ้โหแน่นอนแม่งปายาติดฝั่งตัวเองแน่นอนครับผมนะทามโยะนี่คือแบบเป็นหนอนที่แท้ true เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาขอละนางไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคสิบแปดตัวกับหนึ่งตัว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งหน่วยพิฆาตอสูรจะสามารถกำจัดมุซันลงได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคแล้วตอนนี้มุซันวิ่งมาแล้วนะแล้วก็ประจันหน้ากับทันจิโร่ก่อนโอ้โหโดนเต็มๆนะจังหวะนี้ทันจิโร่โดนเต็มๆแล้วก็โอ้โหยังไงเลนโกคุมาแทนแต่ยังยังว่ะตอนนี้โอ้โหมองไม่เห็นแล้วมุซันอยู่ไหนอ๋อมุซันตรงนี้ครับนะมุซันแล้วยังไงตอนนี้ตัวต่อไปโอ้โหมองไม่เห็นแล้วแล้วตอนนี้นัวมากจริงแล้วก็โอ้โหเสกเสกไม้ขึ้นมาทิ่มอีกแล้วโอ้โหทิ่มเยอะจริงๆเลยนะ ชอบทิ่มก็ไม่บอกนะครับโอเคยังไงโอ้โหตอนนี้ฝั่งเสาหลักแต่ละคนก็ต่อแถวกันเข้ามาครับนะเรียงคิวเข้ามาโอ้โห โอ้โหเรียงคิวเข้ามาโดนทิ่มแม่งมันมันทิ่มทีแบบมันทิ่มเป็นกลุ่มอะส่วนมุซันตอนนี้ตอนนี้ยังไงโอ้โหเอาว่ะตอนนี้เดือดมากตอนนี้กำลังสู้อยู่กับสู้อยู่กับหลายตัวนะนี่โดนลุมมาซาเนมิก็มาครับนะแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับนะตอนนี้คือมุซันก็ใจเย็นไงเออใจเย็นนะตอนนี้ทันจิโร่โดนฟาดเรียบลงไปนอนแล้วนะทันจิโร่โดนฟาดลงไปนอนแล้วยังไงยังไงโอเคตอนนี้โอ้โหเกนยะว่ะเอาเกนยะโอ้โหเกนยะยิงปืนครับผมนะเอาว่ะเกนยะยิงปืนแต่ก็ยังโดนทิ่มอยู่ดีแล้วก็มีมีมีตัวปลาพิษคอยปลาใส่ด้วยเอาว่ะเสาหลักเหลืออยู่ เฮ้ย จะหมดแล้วนะน่ะเลือดมุซันอ่ะ อุ้ยมุซันก็จะตายแล้วนะเอาว่ะตอนนี้มุซันจะสามารถเก็บมุซันลงก่อนที่จะตายได้หรือไม่นี่เกนยะยิงไปยิงไปใส่มุซันแล้วมุซันโดนไฟไหมยังไม่โดนยังไม่โดนเกนโกคุอย่าตายนะอย่าตายได้โปรดถ้าแกตายนี่จบเลยจบเลยคากายะคากายะกับเรนโกคุก็ตอนนี้เหลือสองตัวสองตัวเท่านั้นยังไงเรนโกคุจะทำได้ไหมยังว่ะยังว่ะยังว่ะยูชิโร่มายูชิโร่มาอยู่ยูชิโร่ยูชิโร่ยูชิโร่ทำได้ไหมเอาว่ะตอนนี้เดือดมากตอนนี้มุซันเหลือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงตอนนี้ยังไงครับผมนะจบไหม จบไหมยังยังถ้าเกิดยูทิโร่ตายทุกอย่างจบเข้ามานะซัดซัดมุซันตัวตัวเข้ามานะนี่แกมาอาจทำทำโยกฉันนี่เรียบร้อยลงไปนอนครับผม โอ้โหแล้วเหลือขยะตัวเดียว จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยยังเฮ้ยโยริจิโอ้ my god ยังไม่ตายเฮ้ยจากไหนวะเอาวะพระเอกโอ้โห โอ้ my god สุดยอดพระเอกมาตอนจบจริงๆครับผมเดี๋ยวนะแล้วทั้งเกมไอโยริจิมันหายหัวไปไหนมาวะ แล้วมันมาโผล่ตอนสุดท้ายโอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะแล้วหน่วยพิฆาตอสูรสามารถชนะ Muzan Final Form ได้ครับผม <laughs> Amazing มากนี่แหละครับนะพลังแห่งความสามัคคีโอเคครับผมนะก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสร้างตัวละคร Muzan Final Form เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็แหมอย่างที่เห็นนะครับผมนะคือว่าพี่แกเนี่ยโหดไม่เบาเลยทีเดียวเชียวครับผมนะคือต้องเอาหน่วยพิฆาตอสูรทั้งหน่วยอะมามามาจัดการอะลองคิดดูก็โหดขนาดไหนแหละนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมสร้างตัวละครไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ยผมก็จับมาสร้างให้อีกเหมือนเดิมนะครับผมนะก็โอเควันนี้ผมkoontang gamerz ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า